ปลาหมึกรังนกครับ
อร่อยค่ะพี่ อร่อยค่ะ ตอนนี้เรามา ไหว้ เจ้าแม่กวนอิม แล้วเดี๋ยวจะเข้าถ้ำมุดถ้ำ ไป ไป มุดถ้ำ ไม่โชคดี ก็มาไหว้ แม่กวนอิม ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ มันเป็นถ้ำค่ะ ก่อนโหลละ100ชิมก่อนว่าอร่อยไหมโหลละ100ก็เมื่อกี้ก็ได้ไป ลอดเข้าถ้ำมาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมข้างในมา ไกลขึ้น อีกประหนึ่ง แล้วเราก็จะไปกันต่อที่
ไม่รู้
ไปเที่ยวกันต่อที่ ปากอ่าว ที่วัดที่มีนกนางนวลทำรัง เยอะๆวัดชื่อว่าวัดช่องลม ไปเถอะ <laughs> ไปเถอะตอนนี้เราได้มาเที่ยวที่ อุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิม ไปไหว้มาก็ แล้วเราก็ไปกันต่อที่